อื้อหือ ทุกคน บอกเลยว่ามันแซ่บมาก แซ่บจริงๆ อื้อหือ หอยดอง สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนเนาะจ้าเนาะ มาพบกันคือเก่าคือเดิมพี่น้องกับช่องแม่ยายจอยจ้า หลังจากห่างหายไปหลายมื้อพี่น้อง เพราะว่างานหลายเนาะพี่น้องเนาะ อีกอย่างหนึ่งอากาศก็บ่เป็นใจพี่น้อง ช่วงนี้ฝนตกทุกมื้อเลยพี่น้อง ดอนเมืองเนาะ ดอนเมืองฝนตกทุกวันเนาะพี่น้องเนาะ ลมกะแฮง ฝนกะแฮงพี่น้อง แม่ยายจอยก็เลยบ่ได้มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เลยจะพาพี่น้องมาเข้าวงการอีกคือเก่า <laughs> ยังหาทางออกบ่ได้อยู่ มันแซ่บหลายเนาะพี่น้องเนาะ ตำบักหุ่งใส่หอยแครงดอง ส้มตำใส่หอยแครงดอง ปกติสิเคยกินแต่อันอีหยังก็พี่น้อง ตำหอยดองเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามื้อนี้สิพามากินอีกแบบหนึ่ง รูปแบบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือหอยแครงดองเด้อพี่น้อง อันนี้เป็นหอยแครงดองนะพี่น้อง สิแนมบ่ค่อยเห็นจักนิดนึงเนาะ เพราะว่าเปลือกเพิ่นขาว ขาวโจโบะเลยพี่น้อง อันนี้เพิ่นดองซอสเกาหลีไว้เด้อพี่น้องเด้อนี่ ก็เลยเอามาตำใส่ส้มตำเนาะพี่น้องเนาะ บ่ต้องเว้าหลายพี่น้อง ลุยกันเลย มาแซ่บกันเลยจ้าพี่น้อง อ๋อ อีกอย่างหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ลืม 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 ผู้ใดสนใจเด้อจ้าเด้อ กาแฟนางบี อีซี่แบรนด์เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ซื้อสองแถมหนึ่ง สามห่อ 550 บาทพี่น้อง ปกติเขาขายในราคา 250 บาท แต่ตอนนี้มีโปรโมชั่นเนาะพี่น้องเนาะ ห่อหนึ่งกะสิมี 10 ซอง ข้างในเป็นแบบนี้เด้อจ้าเด้อ วิธีชงกินง่ายๆพี่น้อง ชงง่ายๆ ใส่น้ำร้อนแล้วก็กินได้เลย หรือจะทานแบบเย็นก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ช่วยเรื่องระบบขับถ่าย เผาผลาญไขมันเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมีเรื่องปัญหาเรื่องอันขับถ่ายยาก บ่ขับถ่าย แล้วก็ท้องผูกอิหยังซี้นะพี่น้อง สามารถเอาไปกินเป็นตัวซอยได้เด้อ ซอยเผาผลาญ ลดไขมัน ลดพุง ลดเอวเฮาเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้มีคนถามแม่ยายจอยหลายเด้อจ้าเด้อ ทำไมทำคลิปกินสารพัด ทำไมไม่อ้วน ทำไมไม่อ้วน ก็มีตัวนี้แหละจ้ะ ซอยแม่ยายจอยเนาะ คันผู้ใดสนใจ เดี๋ยวแม่ยายจอยสิให้เบอร์โทรถิ่มไว้เด้อจ้าเด้อ แอดไลน์ในเบอร์โทรได้เลย เดี๋ยวแม่ยายจอยสิให้ไว้ใต้คลิป โอเคจ้ะ มาจ้ะ บัดนี้มากินกันเฮา แซ่บๆนำกันเด้อจ้าเด้อ อากาศดีดีพี่น้อง ลมเย็นว้อยว้อยนะ บอกเลยว่าสุดยอดพี่น้อง มีผักบุ้งด้วยจ้ะเด้อ ผักบุ้งแล้วก็ยอดกระถิน มะระ มะระขี้นก แล้วก็หน่อข่า หน่อข่าอ่อนพี่น้อง ไก่ทอด หอยแครง ลืมบอกพี่น้อง มีสาหร่ายด้วย มีแผ่นสาหร่ายนำ ลมแฮงๆ พี่น้องเอ้ย หน่อข่าอ่อนพี่น้อง ลมเย็นบ่อยๆ ย่านแต่ลืมเปิดไมค์พี่น้อง <laughs> เข้ากันที่สุดเลยพี่น้อง หอยแครงดองตำใส่บักหุ่งแซ่บ เข้ากันพี่น้อง ขออนุญาตใช้มือเด้อ ลงโตพี่น้อง ปกติเขาจะตำแบบ ตำอันนั้นเนาะ ตำใส่หอยดองเนาะ อันนี้แม่จอยเอามาใส่หอยแครงดองพี่น้อง เข้ากันอีกคืออีกแบบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ หอยแครงดองเฮาเอาไปดองแล้วสิมีรสชาติประมาณเค็มๆ มันๆ กรุบๆ พี่น้อง แซ่บ ลืมกินไก่พี่น้อง เมื่อวานมีผู้ใดโชคดีบ่เนาะจ้ะเมื่อวาน มีคนไหนรวยๆมั่งคะ ผู้ใดโชคดีก็ขอแสดงความดีใจนำเลยจ้ะเด้อ ของแบบนี้มันขึ้นอยู่กับดวงกับวาสนาคือกันเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าบ่มีโชคมีวาสนา เฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้เด้อจ้ะ เขาเขียนใส่มือให้ก็ยังซื้อบ่ได้เด้อพี่น้อง ยังเอาบ่ได้ แม่จอยเชื่อเด้อจ้ะเรื่องนี้ สาหร่ายพี่น้อง สาหร่าย ค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แม่จอยกะพามากินส้มตำหอยแครงดองเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บพี่น้อง รับรองเลยว่าแซ่บ แซ่บมาก หอยดองบ่มีความคาวความหยังเลยพี่น้อง รสชาติจะเค็มๆ มันๆ กรุบๆ เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเขาไปดองซอสเกาหลี ดองซีอิ๊วนะพี่น้อง กินกับผักต่างๆ มะระขี้นก โอ้ พี่น้อง แซ่บคัก จ้า คลิปนี้ไผเบิ่งไผเห็นแล้ว เบิ่งแล้วชอบแม่ยายจอยกะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดในคลิปต่อๆ ไป สำหรับคลิปนี้แม่ยายจอยก็สิขอตัวลาไปส่ำนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า บ๊ายบาย